สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกๆท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็มาหาคุณยายพญาบึ้งนะคะ ก็มี เอฟ ซี หลายแต่หลายท่านนะคะที่คิดถึงคุณยายพญาบึ้งนะคะวันนี้แอดก็เลยมาหาคุณยายนะคะว่า มาถามดูนะคะว่าคุณยายฝันอะไรยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตเด็ดๆนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เราคอยตัวเลขพญาบึ้งนะคะ เดี๋ยววันพระที่ยี่สิบหกแอดกับคุณยายก็จะขอโชคขอลาภกับพญาบึ้งไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเยี่ยมคุณยายนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวตามแอดไปหาคุณยายพร้อมกันเลยนะคะ คุณยายอยู่หลังบ้านค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี หลายต่อหลายท่านก็คิดถึงคุณยายนะคะวันนี้แอดก็เลยอยากจะมาหาคุณยายนะคะท่านผู้ชมคะ เนี่ยนะคะก็ ลูกสาวของคุณยายก็เลี้ยงวัวด้วยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะคุณยายก็ อยู่หลังบ้านนะคะท่านผู้ชม ทำอะไรอยู่เนาะคุณยายนะ นี่นะคะคุณเห็นเจอคุณยายแล้วค่ะท่านผู้ชม นั่ง แกะเม็ดมะขามอยู่ค่ะขยันมากๆค่ะท่านผู้ชมคะ สวัสดีค่ะคุณยาย
จ้า
ทำอะไรอยู่คะคุณยาย
แกะกำปื้น
ขยันอีกแล้วคุณยายอยู่ไม่นิ่งเลย โอ้โหแกะแกะเปลือกออกหมดแล้วนะยายเนาะ
เออแกะเม็ดอันนี้
อ๋อวันนี้ก็แกะแกะเม็ด
แกะเม็ดออก
เม็ดออกเนาะ
อืม
ขายโลกี่บาทคะยาย
หาซอก
โลห้าสิบ อ๋อ
มันลูกนี่แม่งมันปีรวยเนาะ
อ๋อขายเมื่อวานได้สองร้อย <laughs> คุณยายก็ขยันมากๆค่ะท่านผู้ชมคะก็ กลางวันก็จะนั่งแกะเม็ดมะขามเนาะยายเนาะ
จ้า
อ๋อค่ะไว้ขายเนาะยายเพราะว่ากินก็กินไม่หมดเนาะเปรี้ยว
จ้า กินไม่หมดเปรี้ยว
<laughs> แกะไว้ขายนะคะท่านผู้ชมคุณยาย คุณยายคะพอดี เอฟ ซี คิดถึงคุณยายค่ะคุณยาย
เออ
ให้แอดมาหาคุณยายบอกว่าคิดถึงคุณยาย
อืม
จ้า แอดก็เลยอยากจะมาถามคุณยายดูค่ะว่างวดนี้ฝันอะไรยังไงบ้างคะคุณยาย
หาสักเดียวរបស់មកអើយណាម៉ែយាយណា
อ๋อ
อืมយកនោះញ៉ាខ្លួនឯងវារបស់មកអើយក៏ទទួលគេមកក៏សឹកភ្ញាក់
อ๋อ
เดี๋ยวเนี่ยคลุนนะเดี๋ยวคลุนนี่
โอ้ถ้าพูดถึงเรื่องความฝันก็จะมีอาการขนลุกเนาะยายเนาะ
มือนี่เนี่ยเนี่ยมือเนี่ย
นี่นะคะท่านผู้ชมคุณยายก็พูดบอกแอดนะคะก็จะ
เนี่ยเนี่ย อืม เนี่ยมือเนี่ยรุ่ยหมด
ขนหัวลุกมากค่ะท่านผู้ชม
เนี่ย
ก็ ฝันเห็นตาเจ้าที่อีกเนาะ
เออตาก็เยอะบ้าโอ้ย
เอาของมาให้คุณยายเนาะ
คุณยาย
จ้า
สวัสดีค่ะ คุณคุณเอสละอง
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มากับลูกสาวของคุณยายเนาะช่องมิว channel เนาะ
ค่ะ
ก็มาด้วยกันสองช่องนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวให้เอสละอองเป็นคน ถามคุณยายนะ เพราะว่าเอสไม่ค่อยคล่องค่ะ
ก็คุณยายบอกแล้วว่าฝันฝัน
ฝันว่าไงคะ
ฝันอีกแล้วเนาะยายเนาะ
ฝันอีกแล้วค่ะ
ฝันว่ายังไงคุณยาย
ทางนะขับคือเยอะบ้าโอ้ย
ฝันเห็นตาเจ้าที่เอาของมาให้อีกเนาะยายเนาะ
ตาเรียมโอ้ย
ของเป็นอะไรเนาะของคุณยาย
ดักบ้าหมดจ้อนอันตันบักเบอร์นะบ้าเวปีทางไปทางไปไหนเนาะยมโอ้ยแล้วก็
อ๋อ โอ้ค่ะ
ดูมือดอนหมดแล้วก็เพียกพอดีขึ้นเพลิงแค่เตียงจึงเพียกเลยแล้วก็
อ๋อ
บ้าอะไรเปียกที่ห้อยนะ
กำลังฝันว่า เห็นตาเจ้าที่เอาของมาให้คุณยายหนึ่งถุงเนาะ
นาใบ
สามถุง
ใบทองโอ้
โอ้ให้สามถุง
ใบทอง
พอดีคุณยายตกใจสะดุ้งตื่นใช่ไหมคะ
อืม
ยังไม่ได้เปิดดูบอกคุณยาย
แต่เบิกมือเต้เพียก
โอ้ยังไม่ได้เปิดดูของเนาะทีนี้คุณยายก็สะดุ้งตื่นก่อนเนาะเพราะว่า
อืม
มีคนมาเรียกคุณยายเนาะ
เออ
ก็เลยตื่นจริงๆค่ะท่านผู้ชม ยังไม่ทันรู้ว่าของเป็นอะไรกันเนาะยายเนาะ
สตีดสตี เออนี่สตีดิ่งยมโอยบ้า
อ๋อค่ะ ก็น่าถ้าฝันแบบนี้เอ็ดว่าน่าจะมีโชคอีกนะคะคุณยาย
เมียนอย่างจุดนี้เมียนไอ้วันที่หนึ่ง
เพราะว่า มีคนเอาของมาให้เนาะถ้าได้รับของแล้วก็คงจะได้โชคค่ะยาย
อืม
เนาะ
ไอ้โชคอีกแหงหมดนี่หมดหมดก็แล้วเรือผ่านตัวเฮเรือมานเต้อันนู้นไอ้เพียงยอดนี่ก็ไอ้นางเนี่ย ไอ้ปีมุนนางเฮมน่ะบ้านไม่น่ะก็หมดพนากี่มันอ้อยไหนคือไอ้หมดนี่เหวันที่หนึ่ง
จ้ะ อ๋อเขาจะให้งวดวันที่หนึ่งอีกใช่ไหมคะคุณยายจากพญาบึ้งเนาะ
วันที่หนึ่ง เราตึกเราบึ้งแห
จ้ะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้าเนาะ
ไม่เข้า
งวดนี้ก็จะตามต่อเนาะยาย
ได้ ได้
คุณยายบอกว่าได้เนาะยายเนาะ
ได้เหหมดนี่เนาะวันที่หนึ่งนี่
งวดนี้เราจะเปลี่ยนรูใหม่เนาะยาย
ก็รู้ไหมหน่วยเกิดนะ
ฟังอยู่หน้าบ้านเนาะ
นู่เกิด
รูใหม่จะอยู่หน้าบ้านนะคะท่านผู้ชมเมื่อกี้แอดก็
อยู่ดอยมะยมโน่นดอยมะยมเจ้
ไปส่องดูแล้วนะคะอยู่ติดต้นมะยมเนาะยาย
ดอยมะยม
อ๋อเพราะว่ารูนี้ยังไม่เคยขอเป็น
คือจอเต้
รูใหม่งวดแรกนะคะเนาะ
เข้า
หมดเลย
รู
แน่นอน
รูรูใหม่งวดแรกก็คิดว่าน่าจะเข้าเนาะยายเนาะ
เข้าแห
จาก
คิดไอ้ตัวเข้าแห
อ๋อยายบอกเข้า
ค่ะเพราะว่า เอฟ ซี รอคอยตัวเลขพญาบึ้งกันเยอะมากค่ะท่าน
จ้าเออเจ้าจ้าตาสาธุ
ค่ะคุณยายจ้าเพราะว่า
โตวันที่หนึ่งเว้ยตอนเนี้ย
ก็ยังเชื่อมั่นคุณยายเหมือนเดิมค่ะยังเคารพนับถือคุณยายเหมือนเดิมแล้วก็
จ้า จ้า
รักคุณยายชอบยายค่ะ
เออชอบยาชิมลุงกับลูกที่ก็อัดเงือกบัวงาตู้
<laughs> ถึงเลขจะเข้าบ้างผิดบ้างก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่า
ที่ว่ามันแต่
เอฟ ซี ก็เข้าใจค่ะยายไม่มีใครโกรธคุณยายค่ะ
จ้า
จ้าเข้าใจค่ะ
มีแต่ยายเครียดอยู่คนเดียว
ยายชอบเครียดอยู่คนเดียวเนาะยายเนาะเวลาเลขไม่เข้ายายจะเครียดกินข้าวไม่ได้เนาะ
จ้า <laughs>
<laughs> เอฟ ซี ว่าไม่ต้องเครียดค่ะยายแล้วก็ไม่ต้องขอโทษ
จ้า
เอฟ ซี ด้วยค่ะ
จ้า
เอฟ ซี เข้าใจค่ะตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
เออก็ตัวอย่างก็ตัวอย่าง
<laughs> วันนี้คุณยายหัวเราะได้น่ารักมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> อารมณ์ดีค่ะท่าน
อารมณ์ดี
อารมณ์ดี
เกือบจะถึงวันที่หนึ่งก็อารมณ์ดี
เอออารมณ์ดีเพราะรู้ว่า เอฟ ซี เข้าใจเนาะแล้วก็ไม่โกรธยายเนาะ
จ้า จ้า
จ้า ก็ เดี๋ยววันพระที่ยี่สิบหกเนาะยายเนาะ
จ้า
วันพระที่ยี่สิบหกแอดกับคุณยายก็จะขอโชคขอลาภจากพญาบึ้งไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเพราะว่า เอฟ ซี หลายต่อหลายท่านนะคะที่ถามถึงตัวเลขพญาบึ้งนะคะ งวดนี้จะเอาวันพระที่ยี่สิบหกนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดนะคะ
เออ
รูใหม่งวดแรกค่ะท่านผู้ชมมีลุ้นแน่ๆค่ะเอฟคิดว่าเนาะยายก็มั่นใจด้วยค่ะ
มั่นใจเองเอาต้นทำไม
ยายมั่นใจค่ะ
ต้นทำไม
จ้าเพราะว่า เราเคยได้โชคกับพญาบึ้งเนาะยายเนาะก็หลายงวดแล้วเนาะยาย
อืม หลายงวดเฮิบเรื่อง
ใช่พญาบึ้งก็ให้แม่นหลายงวดแล้วค่ะท่านผู้ชมแต่ว่างวดที่ผ่านมาก็ ไม่เข้านะคะงวดนี้อาจจะเข้าก็เป็นได้นะคะ
คนโจ้ ไปโจ้หมดนี่
เนาะ
มีเข้า
งวดนี้เข้าเนาะเอองวด
เข้าแหละรูใหม่ด้วย
โจ้
ใช่งวดนี้รูใหม่น่าจะเข้าค่ะท่านผู้ชม
โจ้ทำไม
รูใหม่เข้า
อ๋อจ้ะ
และรูสวยด้วยรูใหญ่
เนาะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปดูรูพญาบึ้งอีกรอบนะคะว่า รูจะใหญ่ขนาดไหนนะคะท่านผู้ชม <laughs> เนาะ
รูใหญ่มาก เพราะรู
เออ
อ๋อ
รูเดิมมัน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 มีลูกแล้ว
โอ้รูเดิมเขามีลูกหลานออกอีกแล้วเนาะ
จ้ะ
แล้วโกนเหย
อ๋อ
เต็มเต็มรูอยู่ในนั้นเนี่ย
อ๋อแต่ว่าเขาก็
ที่ต้องជួយព្រៀងគាត់ធ្វើទៀត
เขาก็มาอยู่กับยาย เต็มสวนเลยเนาะยายเนาะทีนี้ออกลูกออกหลานเนาะ
มาทั้งครอบ ทั้งครอบครัวเขา
อืม
ยกครอบครัว ตายายก็ยกครอบครัวมาอยู่กับคุณยายพญาบึ้งนะคะท่านผู้ชม
มาอยู่ คุณยายยายบึกอยู่ในกระท่อมไก่เนาะ
เอออยู่ติดกระท่อมไก่เนาะ
เออคุณยาย เพราะคุณยาย
เออ
จ้า
นอนที่บ้านไม่ได้
คุณยายนอนในบ้านไม่ได้ค่ะท่านผู้ชมชอบมานอนที่กระท่อมเนาะ
กระท่อมกับไก่เนาะ
จ้า
มีเพื่อนกับไก่
เออ
อ๋อมีเพื่อนกับไก่ แล้วก็
กิจวัตรกลางวัน
น้องน้องหมาเนาะจะนอนใต้ทุนโอ้ใต้เตียงยายเนาะ
เออ เออ
กิจวัตรประจำวันก็คืออยู่กับไก่
ข้างๆยายนะคะท่านผู้ชม
ให้ข้าวไก่
<laughs> เก็บไข่ขายด้วยเนาะยายเนาะอ๋อวันนี้เก็บไข่หรือยังคะยาย
ลอกเรื่องเงี้ย
อ๋อเก็บตอนเย็นเนาะ
เออเงี้ยไทยยุคพิงอุบปวงเตพิงปวงไง
อ๋อ จ้ะ
เก็บไข่ตุเก็บไข่เก็บไข่ไม่ได้ขายลูกขาย
เออให้ลูกขาย เก็บไข่ให้ลูกขาย ลูกเป็นเจ้าของไก่ <laughs> ให้
ให้หลานไปโรงเรียน
ให้ละ
หลานไปโรงเรียนเนาะค่าขนมหลานเนาะยายเนาะ
เออค่าขนม
ยาย
จ้า
ยายยายอยู่เฉยไม่ได้นะคะ เห็นไหมในแกะกระทะแกะมะขามทั้งวัน
ขยันมากค่ะท่านผู้ชมคุณยายบอกว่ากิโลละห้าสิบบาทใช่ไหม
สบาย
ถ้าขายปลีกกิโลละเจ็ดสิบบาทค่ะค่าแบบซื้อแบบขายส่งคือแบบสิบโลขึ้นไปโลละห้าสิบบาทจ้ะ
อ๋อ อ๋อ
ใครสนใจสั่งมาได้นะคะแต่มีค่าส่งนะคะ
นี่นะ
เพราะว่าส่งมันไกลบางคน
<laughs> อ๋อจ้ะ
เตี้ยนะ
นั่นแหละ ขายปลีกกิโลละเจ็ดสิบบาท ขายส่งกิโลละห้าสิบบาทค่ะ
มีเยอะใช่ไหมคะ
มีเยอะค่ะยัง
เริ่มต้นบอกอ่ะนะ
อ๋อ
แกะไม่หมดบนต้นยังอยู่อีกค่ะ
เออ
บอกบอกเบอร์โทร เอฟ ซี เลยค่ะเผื่อว่าใครอยากจะสั่งบอกเบอร์โทร
ใครจะจองบ้าน ตุก
คุณพี่ค่ะมิว channel นั่นแหละ
มุชแนว
เบอร์โทรมิว channel นั่นแหละ
อ๋อ ถ้าใครสนใจมะขามนะคะ เดี๋ยวจะบอก
โทรมาที่เบอร์
โทรมาที่เบอร์ศูนย์แปดเจ็ดหกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งสองสองค่ะ
อืม
สิบโลขึ้นไปราคา กิโลละห้าสิบบาทค่ะ สั่งแบบสิบโลขึ้นไปนะคะ
อ๋อ
ถ้าขายปลีกก็กิโลละเจ็ดสิบบาทค่ะ คุณยายขายนะคะ แอดไม่ได้ขายค่ะ เพราะแอดไม่ได้แกะกับเขา
<laughs> ขายให้คุณยายเนาะ
<laughs> อยากขายให้คุณยาย
พอได้ค่าหมากค่าพลูเนาะยายเนาะจ้า
เออเราเองเราปัด
เอองวดงวดนี้ถูกอีกเนาะยายเนาะ
เราเอียดหมดนี่
เอาฟันธงให้ เอฟ ซี ดูชัดๆหน่อยค่ะงวดนี้
ฟันธง
ถูกไหมคะคุณยาย
ถูก
โอ้คุณยายว่าถูกค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel มีโชคมีลาภไปกับคุณยายพญาบึ้งนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะคุณยายขอบคุณค่
สวัสดีจ้
ขอ
ะ
า
ให้